ซีบีสวัสดีชาวไทยพี่น้องนะครับผม
ตอนนี้เราจะเอาปืนเจียวมายิงไอ้พวกนี้กันอันนั้นคือ
วันนี้เราคือ
UMP นะครับ
อันนี้ดูเลยครับ นี่ครับ ทะลุได้นะครับ เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากแถมผมยังเสกได้เรื่อยๆแบบไม่จำกัดอีกครับดูสิ นี่นะครับ เห็นไหมทุกคนเวลาจะเสกมาจะมีตาสีขาวด้วยนะครับ
แต่ว่ามีโฆษณามาก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรครับเห็นไหมทุกคนเห็นไหม
คือตาขาว
มันเป็นตาขาวนะครับจะเสกออกมาไม่ตาขาวแล้ว
แต่ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะครับตอนเสกอะครับ
เป็นไงครับทะลุทุกตัวนะครับ อันนี้คือก๊อปปี้นะฮะก๊อปปี้อ่ะก๊อปปี้ตอนนอนเหรอเนี่ย ก๊อปปี้เป็นนอนเหรอเนี่ย นอนแหละ ไอ้ลบนะครับตัวนี้โอ้โห ลมอย่างเยอะเลย โอ้โหตอนนี้เสกมันเป็นล้านคน และสิ่งที่คุณเห็นตรงนี้ไอ้ปืนลอยได้ปืนลอยได้ มันคือปืนลอยได้ มันคืออะไรปืนลอยได้เอ้ยมันขยับได้ด้วย โอ้ปืนที่ขายกี่บาทครับปืนลอยได้ครับ อุ้ยมันเป็นปืนผีสิงว่าไงนะพ่อค้า ทำไมมันเป็นปืนผีสิงมันฆ่าฉันไปแล้ว โอ้ไม่นะ พ่อค้ากำลังไปสู่สุคติ
ทำไมเสียงยิงมาคล้ายๆพี่อะ
โอ้ ไม่นะช่วยด้วย ให้ทะลุผีหลายตัวเลยหรือเปล่าเนี่ย ทำไมฉันรู้สึกว่ามันมีลมหลายอันพอฉันออกมา ไม่มีลมแล้ว
ซึ่งมันหลบได้เปล่าไอ้พวกนั้นอะ เลื่อยไฟฟ้านะครับไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยนะครับลองลบกับลบทั้งหมด
มีแค่การลบคนอย่างเดียวตรงนี้ ตอนนี้ผมจะมาตัดไข่ของผมเองนะครับ โอ้โหตัดไข่อย่างรัวครับแต่ไข่หายแต่ตัวเราก็จะหายไปด้วยนะครับในพริบตา อ๋อนี่ผมก็มาตัดตูดด้วยนะครับ โอ้ตูดโอ้ฟินฟิน
ฟินมากเลยครับ
ฟินจนจะตายครับ
ใช่ฟินฟินจนตูดขาดเลยครับ ฟินจนตูดดำ
ตอนนี้นะครับถ้าคุณล่วงลงมาอีกคุณจะเจอกับเจ้าสิ่งนี้ครับ
ต้องฟีดก่อนสิครับ ถ้าคุณลวงลงมาอีกคุณก็จะเจอกับระเบิด แล้วก็ใส่ระเบิดนิวเคลียร์ไปหนึ่งทีนะครับเดี๋ยวค่อยใส่นะครับตอนนี้ ระเบิดนิวเคลียร์
อย่าลืมสิ่งนี้ผมเลย
เองจ้า
เซ็กจ้าละวัน อลังการงานสร้างมาก
โอ้ my god โอ้โหแหลก โอ้โหแหลก
เป็นไงล่ะไม่เป็นไรเลย
ตอนนี้นะครับเราจะใช้ระเบิดสีฟ้านะครับ
ฟันโคตรดำ
มันเหลือ
ดูดิเนี่ยอันนี้เป็นตอนพัง โอ้เฮ้ยตอนนี้เลื่อยดำนะครับแต่ส่วนตัวนี้นะ มันไม่เป็นเลื่อยดำนะมันกลายเป็นสีแดง
โอ้ย
จบนะครับจบคลิปเพียงแค่นี้มันยาว แล้วมันจะยาวเกินไปก็ผมสีที่ผม